นะคะท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็
มาวันเด็กพี่น้องมาวันเด
เด็กๆของเราทุกๆคนนะคะ
็กจ้ะวันเด็กวันเด็ก
อย่าเพิ่งกลับนะคะ อย่าเพิ่งกลับ ร่วมกิจกรรมด้วยกันก่อนนะคะ
จ้า
ยังมีหลายกิจกรรมด้วยกันนะคะ
อาโพดแท้
ที่ยังไม่
อันมันมาบ้านแล้วกับยา
ถึงตอนนี้
โอ
มันยามันหาอัน้
อ่า
พาไปเอาตาเศร้าว่า
ชุดการแสดง
เจ้
อันนี้ยายของก็มาเนี่ย
ชุดการแสดงที่สี่ผ่านไปนะคะ
เย่หน่อยมาเขาบ่ได้อิหยังนั่น
ต่อไปจะเป็นการชุดการแสดงที่ห้านะคะ
เออเออ เออ
จากโรงเรียนเดียวกัน
อังว่า
โรงเรียนชุมชนบ้านหันมัญจาคีรีนะคะ
แย่บ่ไหวมันหลายโพด อืม
ชุดการแสดงลำดับที่ห้านะคะ มีชื่อชุดการแสดงว่า
มาบ่ทันเขาเขาแจกเบิดแล้ว
ยิ่งบิด
มาเขาแจกเบิดแล้ว
ยิ่งอร่อยนะคะ
เออ
ยิ่งบิดยิ่งอร่อย
เขาแจกเบิดแล้ว
ไม่เป็นไรนะลูกนะ น้องอะไรนะ น้องนี
มางานวันเด็กพี่น้องมางานวันเด็กอำเภอมันจา
ไม่เป็นไรลูกธรรมดานะครับเวทีอาจจะสูง
มางานวันเด็กจ้า
แต่เราก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ ความปลอดภัย ทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกนะไม่ว่าจะเป็น เวลาที่เราขึ้นบันไดไปเรียนหนังสือเช่นเดียวกันเวลาอยู่ที่บ้าน
จัก เขาเฮ็ดหยังบุ
เราก็จะต้องระมัดระวังความปลอดภัยในชีวิต ประจำวันที่เราใช้แล้วก็ดำรงชีวิตทุกวันของพวกเรา
ดูงานวันเด็กอำเภอมันจาเทศบาลมันจัดงานวันเด็ก
ดีมากๆเลยนะลูกนะ
วันนี้วันเด็ก
ถ้าคนไหนที่ไม่มีความกลัวแสดงว่าคนนั้นไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีประสาทสัมผัสทั้งห้าเนาะ ต้องตื่นกลัวก็ต้องเป็นธรรมดาก็ต้องตื่นเต้นอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่สิ่งไหน็ที่เราจะทำให้เราหายกลัว
งานวันเด็กงานวันเด ก
เราจะทำยังไงคือการฝึกฝน
โอ้ยเรียนแถวอีหยังบุพุ่นมีแต่ผู้ปกครองล่ะเรียนเอาให้ลูกให้หลาน
เป็นการพัฒนาตัวเองนั่นเอง
ไกลโพด นี่ได้แก้วน้ำด้วยเออ
ชุดการแสดงที่สี่นะคะ
เออ
เตรียมความพร้อมเลยนะคะ
อืมให้แก้วน้ำน้ำจ้ะ
อ่ะ ด้านบนเวทีเลยลูก
มาแล้วมาแล้วชุดการแสดงต่อไปมามา มี the boy and the girl มาลูกมา
อืมเรียนคิว เดี๋ยวมาเรียนคิวเร็วคิวเร็ว มาเรียงนี่เร็ว
ขนมเร็ว
เราเที่ยวเที่ยวขนมเข้ากับพี่เขาเออนี่ตอนนี้ไปเลยนะ ยาวไปเลยจ้ะให้น้องไปด้วยนะลูกเออไป เออนั่น <laughs> มาพูดว่าเกินเถอะอันเนี้ยเนี่ยกับยากับ
เซตเซตทีมก่อนนะครับน่ารักมากเลย
พอท่านได้จักหอยหน่อยหน่อย
พี่นีโน่หรือเปล่าเนี่ย
บ่
ใช่แล้ว
มาบ่ทันต้องแต่มาเดี๋ยวนี้
พี่นีโน่พี่นีโน
อ่ะแนะนำตัวเองหน่อยดีไหมคะ
่
<laughs>
พี่นีโน่พี่
เออ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
นีโน่ลืม
เออตอนนี่ล่ะตอนไปกันไปนี่ล่ะเออจ้า
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
วันเด็กวันเด็กพี่น้องมึงดูเออ
ชุดนี้ชื่อการแสดงว่าอะไรครับ
วันเด็กวันเด็ก
ไม่ว่าวันนี้
ผู้ใหญ่บ่ต้องไปเอาให้เด็กน้อย
ยิ่งอร่อย
จ้าวันเด็กของเขา
ยิ่งบิดยิ่งแซ่บนะคะอ้าวขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
เออ วันเด็กของเขาวันเด็กของเขา
สวดสวดมาลูกมา
ได้บ่ล่ะล่ะโอ้ได้เออ อ่ะอย่าเพิ่งกินเอาใส่นี่ก่อนเออเดี๋ยวไปเอาใหม่ เลี้ยงแถวกับพี่อีกเร็วเนี่ยไปเลี้ยงนี่อีกไปเลี้ยงนี่อีกไปแล้วเร็ว หมดหรือยังหมดแล้ว <laughs> เออเออ วันเด็กพี่น้องวันเด็กมึงเด็กหน่อยเขาแถวจะว่าผู้ใหญ่เจ้าเด็กหน่อยดอกเขาแถวกัน
มาขับรถแน่ๆเลยเนี่ย
จ้า
ขับบึนแน่ๆใช่ไหมลูกบรึ้นแรงๆหน่อยพี่เบส
จ้าจ้าว่าเป็น เอา เลี้ยงแถวเนี่ยสัน
มอไซค์ อยากซ้อนมอไซค์จังเลยอ่ะ
เลี้ยงแถวน้ำกันพี่น้องเลี้ยงแถว
อยากซ้อนมอไซค์กับพี่เบสกับพี่ฮีโน่ดี
วันเด็กวันเด็กเขาจ่ากิน มางานวันเด็กค่ะมางานวันเด็กมาเด้อพี่น้องมาเด้อเพิ่นกำลังม่วนกำลังกัน นี่กันแหละลูก
ไปเลยยาว
งานวันเด็กนะคะพี่น้องงานวันเด็ก
ๆเอ้า เอ้า ขอเสียงหน่อย ขอเสียงเพื่อนๆหน่อยลูก
มาเด้อค่ะเด้อมางานวันเด็กงานวันเด็กผู้ใหญ่กับบอลคือกันพี่น้องคลิปนี้เท่านี้พี่น้องเนาะคลิปใหม่กันไหมแล้วกันเด้อ